สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตตบงกช เกี่ยวกับเรื่องการกินเหล้าการทะเลาะกันนะครับยิงกันตายในวงเหล้าถือเป็นปัญหาโลกแตกนะครับ การกินเหล้านอกจากจะเป็นการผิดศีลทุกข้อนะฮะศีลห้าทุกข้อบอกเกิดมาจากการกินเหล้านอกจากนี้เวลากินเหล้านะฮะยังเกิดปัญหาในการทะเลาะวิวาทพูดจาส่อเสียดกันเว้าพื้นกันด่ากันดูถูกกันแม้กระทั่ง action เกิดต่อยตีกันสุดท้ายยิงกันตาย หลายคดีขึ้นสู่ศาลสาเหตุมาจากการตั้งวงเหล้าทั้งนั้น ในวันนี้ทนายอานนท์จะมาให้ความรู้ว่าทำไมในการยิงกันตายในวงเหล้าเขาถึงไม่ติดคุก นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้จะมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง2ตัวนะฮะที่เขาใช้ในการต่อสู้คดีเกี่ยวกับเรื่องการทำร้ายกันยิงกันตายในวงเหล้า นั่นคือการป้องกันตัวตามมาตรา 68 นะครับของประมวลกฎหมายอาญาซึ่งสามารถยกเว้นความรับผิดได้ นอกจากนี้บทกฎหมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องที่จะอ้างในการต่อสู้ทนายมักจะยกบันดาลโทสะนะฮะ ก็ในวงเหล้านะฮะนอกจากจะต่อยตีกันชักอาวุธ อ้างป้องกันนอกจากนั้นการพูดจาส่อเสียดดูถูกเหยียดหยามกันก็เป็นบ่อเกิดแห่งการบันดาลโทสะซึ่งทนายจำเลยจะนำมาใช้ในการต่อสู้เพื่อให้ลูกความหลุดพ้นจากการรับโทษ ทีนี้ในส่วนของมาตราโทษนะฮะข้อหามาตรานี้เนี่ย เขาระบุไว้ว่ายังไงที่จะนำมาใช้ต่อสู้เพราะว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยจะได้มีความรู้กันว่าถ้าต่อไปเกิดเหตุยิงกันตายตีกันตายในวงเหล้า บทกฎหมายตัวนี้จะเข้ามาทำหน้าที่ของมันยังไงนะครับ มาตรา 68 นะครับในเรื่องการป้องกันที่เขาเอามาต่อสู้นะครับผู้ใดจำต้องกระทำการใดเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตนหรือของผู้อื่นให้พ้นจากภยันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมาย และเป็นภยันอันตรายที่ใกล้ถึงถ้าได้กระทำพอสมควรแก่เหตุการกระทำนั้นเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายผู้นั้นไม่มีความผิด นะครับไม่มีความผิดเลย ทีนี้ว่าการป้องกันยังไงถึงจะไม่มีความผิดตามกฎหมายนะฮะทนายนนท์จะแนะหลักง่ายๆคือ 1 มีภยันตรายอันละเมิดต่อกฎหมาย ภยันตรายอันละเมิดต่อกฎหมายคือเขาทำความผิดที่จะมาทำร้ายเราโดยที่เราไม่ได้มีส่วนร่วมไม่ได้สมัครใจวิวาทไม่ได้เป็นต้นเหตุนะฮะการที่คุณนั่งกินเหล้าแล้วคุณไปด่าแม่เขาเขาจะมาต่อยคุณคุณอ้างบันดาลโทสะต่อยเขาไม่เป็นการละเมิดต่อกฎหมายเพราะคุณไม่ใช่ผู้เสียหายคุณเป็นฝ่ายก่อหรือแม้แต่นั่งกินเหล้ากันพูดผิดหูนะฮะมึงออกมาต่อยกับกูเราวิ่งเข้าไปต่อยจะอ้างป้องกันไม่ได้ นะถือว่าเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาทเขาลุกเข้ามาจะต่อยเราเราลุกขึ้นถืออาวุธวิ่งเข้าใส่เขาต่างฝ่ายต่างตีแทงเขาตายยิงเขาตายอ้างเหตุป้องกันไม่ได้ทั้งสิ้น ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะว่าตีกันตายในวงเหล้าการที่จะยกข้อกฎหมายตัวนี้ขึ้นมาคือ 1เราไม่ได้สมัครใจเราไม่ได้พูดหาเรื่อง เขาลุกขึ้นมาจะเอาปืนยิงเราจึงใช้มีดแทงตายนั่นคืออ้างเหตุป้องกันได้เลย นะครับหรือเขาชักแสดงอาวุธที่จะยิงเราเราเข้าล็อกมือแล้วก็แย่งอาวุธแล้วก็ยิงเขาตายนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะอ้างเหตุป้องกันตัวได้ จะมีฎีกาเทียบเคียงที่ 620/32 นะครับ กรณีว่ามีการทะเลาะวิวาทกัน 620 นี่คือเป็นฎีกาที่บอกว่าผู้ตายนั่งกินเหล้ากันนะฮะ มีเหตุทะเลาะกัน ผู้ตายจึง แยกย้าย ไปต่อมาผู้ตายกลับมาอีกนะครับพร้อมมีดทำครัว จะใช้มีดในลักษณะนั้นจะเข้ามาทำร้ายร่างกายจำเลยผู้ตายมีรูปร่างสูงใหญ่กว่าจำเลยจึงใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายถึงแก่ความตาย จำเลยซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายและเป็นพยานอันตรายที่ใกล้ถึงจำเลยจึงมีสิทธิ์ป้องกันตัวได้จึงเป็นการ ป้องกันนะฮะจึงเป็นการป้องกัน แต่การที่ยิงถึง5นัดอาจจะเป็นป้องกันเกินกว่าเหตุได้ถ้าป้องกันเกินกว่าเหตุกฎหมายก็ต้องให้เรารับผิดชอบตรงนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าทะเลาะกันในวงเหล้าเหตุการณ์จบไปแล้วกลับไปเอามีดมาจะทำร้ายเราเราจึงเอาปืนยิง นะฮะถึงจะทะเลาะกันในช่วงแรกแต่การทะเลาะตัดช่วงไปแล้วการที่ออกไปเอาอาวุธจะมาทำร้ายเราเราจึงใช้อาวุธยิงป้องกันตัวอันนั้นอ้างได้ แต่ถ้าสมัครใจทะเลาะกันอ้างไม่ได้วิ่งเข้าไปไม่ได้นะครับหรือด่าเขาก่อนจะอ้างเหตุป้องกันไม่ได้ทั้งสิ้น นอกจากนั้นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่เขานำมาใช้ในการต่อสู้คือบันดาลโทสะ บันดาลโทสะตามกฎหมายเขากำหนดไว้ในมาตรา 72 นะครับ เขาจะเขียนว่า ผู้ใดบันดาลโทสะโดยถูกข่มเหงด้วยเหตุอันร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมจึงกระทำความผิดต่อผู้ข่มเหงขณะนั้นศาลจะลงโทษผู้นั้นน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ นั่นก็คือลักษณะนั่งกินเหล้านะฮะพูดจาส่อเสียดด่าดูถูกเหยียดหยามด่าไอ้อย่างด่าทนายอานนท์อย่างเงี้ยนะครับไอ้ตาตีบดูถูกเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ชอบทำตัวเราถูกกดขี่ข่มเหง นะฮะจึงบันดาลโทสะก็ทำต่อเขาต่อยเขาไปทีหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการบันดาลโทสะได้หรือมาดูถูกเหยียดหยามลวนลามเมียเรานั่งกินเหล้าแล้วเอาเมียเราเป็นกับแก้ม นะฮะเราโมโหเราจึงเข้าต่อยทำร้ายตัวนี้ถือเป็นบันดาลโทสะ ไม่ว่าจะเป็นบันดาลโทสะกดขี่ข่มเหงเราคนในครอบครัวลูกหลานหรืออะไรที่เกี่ยวกับตัวเราทำให้เราได้รับการข่มเหงไม่เป็นธรรมนะฮะสามารถที่จะอ้างเหตุบันดาลโทสะเพื่อทำร้ายได้ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะฮะมีฎีกาที่ 3576/33 ตรงนี้เป็นฎีกาที่แบบโอ้โหแบบชัดเจนมากนะฮะขณะจำเลยผู้ตายนั่งดื่มสุรากันผู้ตายพูดว่าจำเลยหัวล้านหลอยจังแล้วใช้มือลูบศีรษะจำเลยจำเลยลุกจากวงสุราไปต่อมาประมาณ15นาทีจำเลยถือปืนเข้ามายิงผู้ตายถึงแก่ความตาย นะครับ แต่ตรงนี้ศาลยังมองว่าห่าง15นาทีจึงไม่ใช่กระทำเฉพาะหน้าต่อผู้ที่ตายในขณะใช้มือลูบนะฮะแต่ฎีกาตัวนี้บอกว่ามันไม่ใช่บันดาลโทสะเพราะคุณออกไปถึง15นาที แต่ถ้าฎีกาตัวนี้กลับกันคือทำต่อผู้ข่มเหงขณะนั้นจะเป็นบันดาลโทสะทันทีนึกภาพออกไหมนั่งกินเหล้าด่าเราหัวล้านเอามือลูบเราชักปืนยิงเดี๋ยวนั้นเลยเป็นบันดาลโทสะ นอกจากนี้ที่ผมเจอในฎีกาคือด่าพ่อด่าแม่กันระวังให้ดีเมาเหล้ามาลามปามถึงพ่อถึงแม่พ่อมึงอย่างนั้นแม่มึงอย่างนี้พ่อมึงไม่ดีอย่างนั้นแม่มึงไม่ดีอย่างนี้ชักปืนยิงตายเป็นบันดาลโทสะได้ ข่มเหงพ่อแม่คนอื่นดูถูกเหยียดหยามเฮ้ยเป็นใครเขาก็ไม่ทนศาลก็เป็นคนศาลก็มองว่าไม่เป็นการสมควรและเป็นใครใครก็โกรธนะฮะหรือเอาเรื่องเมียเข้ามาพูดเมียมึงไปกับคนนั้นเมียมึงไปกับคนนี้เกิดต่อยปากกันยิงกันตายคำนี้เป็นบันดาลโทสะได้ทั้งนั้น ฉะนั้นการกินเหล้านะฮะก็แม้มันจะไม่ใช่สิ่งที่ดีหรือเรา อดตัวเองไม่ได้ห้ามตัวเองไม่ได้ก็ระมัดระวังนะฮะแล้วข้อกฎหมาย2ตัวนี้จะทำหน้าที่ของมันตลอดเวลาที่พวกคุณหาเรื่องกันอยู่ด้วยกันทะเลาะวิวาทกัน นะครับการกินเหล้านะครับ เราก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะฮะเพราะเป็นบ่อเกิดของการผิดศีลทุกข้อ นะครับตรงนี้ผมก็ฝากไว้มีสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะมาให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ